นี้เราก็จะพาทุกคนไปลุย ป่ากันนะคะทุกคน ไปกับเข้าป่าค่ะ ดูเพื่อน อุ้ยเกือบเหยียบน้ำ เมื่อกี้ ไม่ได้สังเกต ว่าแต่อุ้ย Amazing มาก เมื่อก่อนเป็นแบบ เป็นอะไรอะต้นไม้อยู่อยู่ในน้ำอ่ะดี เล่นน้ำสนุกขึ้น มาถึงหมานะ ไม่ใช่คนนะ เฮ้ยแกมันดีหมาจะไม่บุกมาด่าหวังว่าหมาจะไม่บุกมา กัดกูนะ เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นลูกหนี
ไซเลนสาม
ผักกาดหนี
take สอง action
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อย่าตามกู อย่าตามกู
ไปเห่าหมาเขาอีก
อย่าตามกู
เห่าควายหรือเห่าหมาวะ เห่าสนุก อีกอะ โอ้ยโอ้ยพี่ลูก อุ้ยมันจับกู มันเห่าอะไร อ๋อ
ปิดสวิตช์สว
เห่าควาย
ปิดสวิตช์สามป
เฮ้ยมามาจากฝั่งนู้น
เขามีหน้าเดียว หน้าเดียวจริง ๆ เลย แล้วจะเป็นหน้าที่แบบ
บ้านใครก็ไม่รู้นะ